เปิดใช้งานฮัทเริ่มการสรุปย่อกำลังเข้าใกล้เมืองฮาราน ข้อมูลเป้าหมายคาดีสุเลมานบุคคลสำคัญทางการเมืองท้องถิ่นที่ถูกจ้างให้รักษาความสงบเรียบร้อยหลังการระบาดฮัสซันน้องชายของเขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคก่อนที่เราจะสามารถพาเขาออกมาได้ สุเลแมนโทษ G.R.E สำหรับการตายของฮัสซันเขาขโมยไฟล์ที่มีข้อมูลอ่อนไหวสูงซึ่งได้กลายเป็นชิปที่เขาใช้ต่อรองกับ G.R.E โดยคำสั่งว่าจะเผยแพร่มันหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ข้อมูลเป้าหมายไฟล์ที่ถูกขโมยมันมีรายละเอียดถึงกระบวนการที่ยังไม่สมบูรณ์ของการสังเคราะห์ยารักษาไวรัสหากนำไปใช้ในสถานะปัจจุบันสารที่ผลิตขึ้นอาจเป็นพิษอย่างรุนแรง นอกจากนี้ในไฟล์ยังมีคำอธิบายแบบเต็มของโครงสร้างวิริออนความพยายามใดๆที่จะเอามันไปใช้จะส่งผลให้ชีวิตคนมากมายต้องตาย ไฟล์จะต้องถูกกู้คืน ข้อมูลเพิ่มเติมสถานะปัจจุบัน ซูเลแมนส่งไฟล์ไปให้คนที่เราไม่รู้จักพร้อมคำสั่งในการเผยแพร่เมื่อใดก็ได้ตามคำสั่งของเขา เพื่อตอบโต้เรื่องนั้นเราได้ทำการขัดขวางการสื่อสารทั่วเมืองไม่ให้เขาสามารถเผยแพร่ไฟล์สู่สาธารณะได้ วิทยุ G.R.E ของคุณสามารถทะลุผ่านคลื่นรบกวนนั้นได้มันคือเส้นชีวิตของคุณอย่าทำหาย ตั้งแต่นั้นซูเลแมนกบดานเงียบและเริ่มใช้ชื่ออื่นเรามีเหตุผลให้เชื่อว่าตอนนี้เขาเป็นผู้นำหนึ่งในสองกลุ่มหลักที่ปฏิบัติการต่างๆในเมือง คุณต้องหาซูเลแมนและหาไฟล์ที่ถูกขโมยไปเพื่อช่วยมนุษย์ เพื่อช่วย <laughs> มนุษย์ชาติจากภัยพิบัติ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือเริ่มต้นมาเราเป็นทหารใช่ไหม ลงได้นิ่มดีเนี่ย ใช้ได้
ข้าบอกเองแล้วว่าไม่ใช่ล่มส่งของทั่วไป หักขามันซะแล้วพามันไปหาไร ถอยไปพวกแกทุกคน พอได้แล้วเสียงจะล่อพวกนั้น
ทุบไปเลยครับ กระทืบด้วย ยิงไปเลยนัด เอาไงต่อ
Fall back! Fall back!
ถอยถอยดิเว้ย เดี๋ยวนะ นี่เราต้องวิ่งเลยปะ quick time event ปะเนี่ย โดนกัดด้วยครับ เดี๋ยวนี่ใคร โอ้โห เร็วเข้าเราต้องรีบไป โหคนมาช่วยครับ พาเขาออกจากถนนกัน Let's go let's go เปิดประตูเร็ว เดี๋ยวรอดไหมน่ะ โอเคครับ น่าจะรอดแหละจริง <laughs> ไปเลยวิ่งวิ่งไป โอ้เสียสละไปแล้วหนึ่งครับ โหจอมัวมาก มีใครตาลายเป็นผมไหม <laughs> โอ้โหตาย
Tower, this is Jade.
ตึกสูงนี่ เจดนะ
Get sick bay ready.
เตรียมห้องคนไข้ให้ พร้อม
Got a guy with a bad head wound
มีคนนึงบาดเจ็บหนักที่ ศีรษะ
and a bite on one arm.
และแผลกัดที่แขนข้างหนึ่ง
แย่ละอามีบาดเจ็บเหรอ
No, Amir
ไม่อามีนะจากไป แล้ว
is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
แต่ฉัน จะพาใครอีกคนที่อาจจะยังรอดชีวิตกลับไปได้
หนึ่งในพวกเราเหรอ
We'll see.
แล้วเราจะได้รู้กัน เอาละ คือคนละกลุ่มกับกลุ่มไร้เมื่อกี้ใช่ไหม ใช่แหละ เพราะว่าชุดไม่เหมือนกัน
You pinch him. You're scared. I'm not scared. Then pinch him.
ฉันไม่ได้กลัว ก็หยิกเขาสิ
He blinked.
เดี๋ยวเขาก็พริบตาแล้ว
He blinked again.
เขาก็พริบตาอีก แล้ว
What if he's a zombie?
เฮ้ย แล้วถ้าเขาเป็นซอมบี้อะ
Run!
วิ่ง ซอมบี้วิ่ง อะไรวะ คือมองว่าเราเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ เราโดนกัดนิดเดียวเอง แค่แขนข้างหนึ่ง ใช่ไหม คุณได้รับชุดใหม่แล้วไปที่เก็บของของผู้เล่นเพื่อเปลี่ยนชุด WSD เคลื่อนที่ลูกกิ้งเหรอ อ๋อไม่ใช่ขยับเมาส์เพื่อดูรอบๆ โอ้ เมาส์ไวใช้ได้เลยครับ นี่คือมืดจัด นี่คือ ผมไม่ค่อยชอบมุมมองใกล้ขนาดนี้เลยแฮะ แต่ขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเค แบบนี้ค่อยโอเคหน่อย ผมชอบมุมมองกว้างๆนะครับ กด F เพื่อเปิด แจ๋ว
You sleep for 3 days like a dead man, then scare children?
คุณหลับมา 3 วันยังกับคนตายแล้วมาหลอกเด็กๆให้กลัวอีกเหรอ
Off to a great start,
เริ่มต้นดีๆนี่
Where am I?
31 ผมอยู่ไหน
In paradise, can't you see?
บนสวรรค์ไง คุณไม่เห็นเหรอ
Okay, enough joking around.
เอาละล้อ เล่นกันพอแล้ว ไปที่ ห้อง 190 บอสจะสรุปเรื่องให้คุณฟัง
Head to room 190. What do you mean 31?
แล้ว
Ask the boss.
31 นี่คืออะไรไปถามบอสนู่น ไงเด็กๆ 31 นั่นหมายเลขคุณ
31. That's your number.
วงกลมสีส้มอยู่แผนที่ขนาดเล็กคือวัตถุประสงค์ของคุณ อ๋อ ขวาบนนะครับ minimap
31, in fact.
ไปหาบอส
Amir died because of this guy?
อามีตายเพราะเจ้านี่เหรอ
Quiet.
เดี๋ยวเงียบก่อนอ๋อ เวละ
Fuck quiet. Now he's gonna get Amir's antizin.
เงียบๆคราวนี้เขาจะได้ ยาแอนติซินของอามีแทนนะครับ
Hey,
เฮ้ย
where's room 190?
ห้อง190อยู่ไหน
Upstairs.
ชั้นบนน่ะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ <laughs> ชั้นบน นี่ครับบันได
We're just getting picked off.
พูดอะไรแกขึ้นไปครับ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
I'm looking for the boss.
ซาเฟอร์ ผมกำลังหาบอสเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่า
Is he in there? You're 31.
31 นี่เอง เข้าไปเลย อ๋อโอเค เปิดบลูทูธครับ มือยังไม่ทันแตะประตูเลย ไหนวะ บอส นี่ไงบอส cutscene อะ
ผมกำลังตามหา คุณคือบอสหรือเปล่า
ผมเด็กเกินไปหรือไง หรือว่าคุณมีปัญหา
ไม่ คุณต้องการคุยกับผมนี่
ค่อยยังชั่วหน่อย นายจำอะไรได้บ้าง รู้ไหมว่านายอยู่ไหน
ผมเห็นว่าที่นี่เหมือนที่พักพิงอะไรสักอย่าง
เราเรียกมันว่าตึกสูง เบคเคนและนักวิ่งของเราร่วมแรงกันจนสำเร็จเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว และเราก็อยู่ที่นี่นับแต่นั้นมา ตามล่า airdrop หาของ และช่วยชีวิตผู้คน
ใช่ ผมอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนั้น
ดีแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ นายจะกำลังเคี้ยวกระดูกหัวเข่าของใครบางคนไปแล้วล่ะ ยาแอนติซินของนายก็ถูกบดขยี้เละแล้วด้วย สิ่งเดียวที่เจดสามารถกู้มาได้คือวิทยุของนาย
เยี่ยมเลย ผมขอมันคืนได้ไหม ได้โปรด
ที่จริงแล้วผมคิดว่าผมต้องการใช้มันมากกว่านายนะ
เชื่อผมเถอะเพื่อน นั่นไม่จริงเลย
ก็ได้ รับนี่ไป นายรู้ไหมทำไมนักวิ่งถึงต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อคนอย่างนายไง นายเอายาแอนติซินของพวกเราไป แต่นายไม่คิดที่จะแบ่งปันอุปกรณ์กับเราเลยเหรอ ผมไม่มีเวลาต่อปากต่อคำเรื่องไร้สาระกับนาย ผมขาดการติดต่อกับพวกเราคนหนึ่งเพราะสัญญาณวิทยุที่เน่าๆอยู่นี่ ทำอะไรให้ผมหน่อยได้ไหม ผมไม่อยากเห็นคุณหรือวิทยุอันมีค่าของคุณอีกต่อไป ดังนั้นไปทำตัวมีประโยชน์ที่อื่นซะ เราไม่ทนพวกขี้เกียจสารเลวที่ตึกสูงนี่
เฮ้ย เพลาๆหน่อย ผมไม่ได้ขี้เกียจ ผมก็แค่ เฮ้ย บอส
ไม่ต้องพูด คนที่หายไปที่ผมพูดถึงล่ะ เขาแค่อยู่บนชั้น 13 เท่านั้น แต่เขาคงติดอยู่ในห้องปิดตาย แล้วกลับมาแล้วกัน และผมยังไม่ใช่บอส ยังเด็กเกินไป จำได้ไหม ผมราฮิมเบคเคน เป็นหัวหน้าที่นี่ เบนเคนหรือเบคเคนนะ น่าจะเบคเคน ไปครับโอ้โห เกมนี้พูดกันไว
I'm not lazy, you little
มาก
ฉันไม่ได้ขี้เกียจไอเด็กบ้านี่
shit.
ไปสำรวจผู้รอดชีวิตชั้น 13 นี่คือชั้นอะไรอ่ะ มีเลขชั้นปะ น่าจะชั้น 1 แล้วอันนี้ชั้น 0 เดี๋ยว เราต้องขึ้นไปใช่ไหม มีทางขึ้นปะ เฮ้ย 19 ชั้น 19 ตั้งหากเหรอ โอ้โห นึกว่าชั้น 1 อยู่สูงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราต้องลงไปอะสิ โอเค ไปครับ ชั้น 19 มาดีคุยได้ปะ ไม่ได้ อันนี้ล็อกครับ ข้างหน้าเหมือนมีไฟอะไรด้วย
Where do you think you're going?
เอ้ยนี่นายคิดว่าจะไป ไหน
13th floor. I'm getting some stuff for Rahim.
ชั้น 13 ไปเอาของบางอย่างให้ราอิม
13?
13 เหรอ
Shit.
<laughs> ชิบหายแล้ว
That's gonna be some dirty work.
นั่นคงเป็นงานสกปรกแน่เลยแต่เราทุก
But we all got to pull our weight round here, huh?
คนต้องยืนบนรองแข้งตัวเอง
โอเค แสดงว่าชั้นนั้นต้องพิเศษมากๆ แล้วทำไมประตูลิฟต์เป็นอย่างไง คือ DIY กันเหรอ เปิดครับ โอ้โห
Jesus.
สกปรกจริงด้วย
How many people died here?
โอ้ไม่ มีคนตายกี่คนที่นี่กันเนี่ย
กลิ่นทะลุจอกันเลยทีเดียว โอเค นี้ไม่มีอะไร แล้วทำไมต้องมาซูมตรงเนี้ย ไม่เข้าใจ โอ้แต่ 13 ก็ยังสูงอยู่ดีครับ อ่ะปุ๊บปิ๊บปุ๊บ ปิ๊บ
Crane here.
นี่เครน คุณหายไปไหนมา เรารอคุณรายงานมานานเลยนะ นาน มากกว่า 70 ชั่วโมงแล้วด้วย
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact.
ผม ทำวิทยุหายไปพักหนึ่ง นะไม่ต้องกังวล
No contact with the tower's leader yet.
ตัวของผมยังไม่รั่วไหล ยังไม่เจอผู้นำตึกสูง
Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
ไม่สามารถ ยืนยันตัวตนได้ ผมจะเริ่มดำเนินการ รับทราบเวลาเป็นสิ่งสำคัญเครนจำเอาไว้
There's one more thing. I
มีอีกเรื่องหนึ่ง
got bitten.
ผมถูกกัด
I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
ผมยังไม่แสดง อาการใดๆแต่คนที่นี่บอกว่าผมติดเชื้อ ถ้าอย่างนั้นคุณควรหายานแอนติซินโดยเร็วที่สุดใช่ไหม ช่วยด้วย
Somebody! What the hell?
Help somebody help me ไปครับ กดปุ่มชิปเพื่อวิ่งโอเค ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในนี้แน่นอน เปิดเข้าไปครับ ทีเดียวหลับเลยเหรอ เฮ้ย โคตรแรง มีอีกปะ ผมกลัวว่ามันจะมีอีกอะ อ๋อ โอเคไปไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวดีชั้น13ทำอะไรก่อน โอเค ในนี้ครับ เปิด
I cut my arm
ฉันทำแขนตัวเองบาดออกห่างจาก
getting away from him.
เขาเอา
Oh, God.
พระเจ้า กูต้องฆ่าเขา
You had to kill him, didn't you?
ใช่ไหม บ้าที่สุด
<laughs> God damn it! That was
นั่นน้องชายของฉัน
my brother.
ฉันลงมา หาเขา
I came down to see him and...
แล้วก็
Easy, easy.
ใจเย็นใจเย็น
It's all right now. I'll get help.
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
Hey, Rahim, this is Crane.
ราฮิมนี่ เครนผมลงมาชั้น13นะ
I'm down here on 13.
ฟังนะคนของคุณคนนี้เกิด
Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
บาดเจ็บหนักระหว่างหนีซอมบี้ ไอ้เวรเอ้ย31นายไล่ตามมาร์กเหรอมันข้างล่างนั่นปลอดภัยไหม
Yeah, well, it's safe enough now.
ตอนนี้ปลอดภัยพอแล้ว โอเค อย่าไปไหน ผมกำลังส่งลีน่าจังลงไป ฮะ ลีน่าจัง จริงปะเนี่ย
Hey, hold still.
อยู่ นิ่งๆนะลีน่าจะมาถึงนี่อีกไม่นาน
Lena will be here any minute.
Gauze. You've got to find some gauze.
ผ้าก๊อซคุณต้องตามหาผ้าก๊อซและ แอลกอฮอล์
Oh, and alcohol. Combine them.
รวมมาด้วย กัน
That will stop the bleeding.
นั่นจะห้ามเลือดได้ ได้ โปรด
Please hurry.
I try to stay calm, okay?
ครับ เร็ว
I'll be right back.
ใจเย็นๆโอเคไหมเดี๋ยวฉันกลับมา ผ้าก๊อซนี่ปะ นี่อะไรเอานี่แก้วน้ำผ้าก๊อซผ้าก๊อซกดทีเปิดปิดไฟฉาย ว้าวมีไฟฉายด้วยว้าวกดคิวค้าง อ๋อสแกนนี่อะไรเทปกาวครับ เอ้ยสแกนได้อย่างเจ๋งเปิดมามีใครปะ โอเคเปิดไม่ได้ทุบได้ไหม เหมือนจะไม่ได้อ่ะนี่เปิดได้ครับได้ชิ้นส่วนโลหะแค่นี้เหรอสกอตไบรท์อ่ะเก็บไม่ได้เหรอ อะไรวะ น่าจะต้องไปหาข้างนอกครับสายไฟเอามาทำไมก่อนมีใครปะนี่ครับเทปกาวหยิบมาครับอ่ะนี่กล่องผมจะโดนจำไหมตะปูมาครับ โอ้ตู้เย็นเปิดได้ว้าวแอลกอฮอล์ โอเคเหลืออีกหนึ่งห้องครับจากแผนที่ข้างบนวนกลับมาทางเข้าละ เปิดหน่อยมีใครอยู่ปะครับ หวังว่าจะไม่มีใครอยู่นะครับ ผมระแวงไปหมดเลยวะ อาเอ๋ ไม่มีใคร จ้าเอ๋ อะไรอ่ะกระป๋องดีบุกเอาไว้ทำไมก่อน ห้องนี้เคลียร์ครับอ๋อมีกล่องเทปกาวอีกแล้ว แล้วก็ห้องน้ำ ผ้าก๊อซจัด มาครับ
Okay, I think that's
กด I ครับของโอเคครับของกด I ผ้าก๊อซเดี๋ยวต้องทำยังไงนะ ไปพี่พิมพ์เขียวอ๋อโอเคแล้วก็ double click เรียบร้อยชุดปฐมพยาบาลแต่ถ้าเราเรียนมากกว่านี้จะกลายเป็นชุดมัธยมพยาบาล เสียงสมจริง เกิน
Okay, who's hurt?
โอเคใครเจ็บ
He's bleeding pretty bad.
เขาเลือดออกมากเลยให้ฉันดูหน่อย
Let me see him. Gauze and alcohol, huh?
ผ้าก๊อซและแอลกอฮอล์เหรอโบราณไป
Pretty primitive, but it'll work.
หน่อยแต่ก็ใช้การได้ เขาพูดเองอ่ะ <laughs> คือไม่ได้คิดเองไง
Thanks for the help.
ขอบคุณที่ ช่วย นะฉันจะดูแลเขาต่อเอง
I'll take care of him from here.
โอเคขอบคุณลีน่าจังครับ เฮ้ยแล้วมีเพื่อนมาด้วยชื่ออะไรนะเรา
Well done, 31.
ทีเมอร์ทำได้ดีมาก31ครับครับแล้วก็ผมชื่อเคนเป็นสายลับด้วย เฮ้ย 31 ไม่เร็วเลยสำหรับมือใหม่บางทีผมคงตัดสินใจคุณผิด
Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you.
ไป
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
ผมแค่ต้องการ ช่วยแล้วก็ตอบแทนพวกคุณในสิ่งที่พวกคุณทำให้ผมอ้าวดีมากมาหา
Well,
ผมแล้วมาคุยกันว่า
come find me, and we'll talk about how you could do that.
คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง อย่างนั้นได้ยังไงอะไรนะผมแปลยังไงเนี่ย มาแล้วครับ อุ้ยมีคนอื่นอยู่ด้วย
All right, taken care of.
เอาละ
Piece of cake.
เราจัดการหมด แล้ว ของง่ายๆนายมีอะไรให้ฉันทำอีกไหม
What else you got for me?
Well, let me think.
เอาละฉันขอคิดแป๊บนะ
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that?
ราฮิม เธอฉลาดพอที่จะก่อ เรื่องอันตรายนะรู้ไหม โอมาบอกฉันเกี่ยวกับแผนการของเธอเรื่องร้านนั่นน่ะวัตถุระเบิดเหรอพูดจริงปะเนี่ย
Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really?
What? Explosives? I never said that.
ไอ้วัตถุระเบิดเหรอผมไม่เคยพูดอย่างนั้น
You can't tell a convincing lie to save your life.
ได้ โปรดเธอโกหกไม่เก่ง พอที่จะช่วยคนอื่นเลย
I know what I'm doing.
Yeah?
เอ๊ะช่วยตัวเอง เลย
You think you can't die?
เธอคิดว่าเธอไม่ตาย
You're not my mom.
งั้นสิ
No, I'm not. Our mom's dead.
ไม่ ฉันไม่ใช่แม่ ของเรานะตายแล้วดังนั้น
So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left,
น้อง อยากจะทำดีกับพี่ซะหน่อยเพราะว่าพี่เป็นครอบครัวคน เดียวที่น้อง
especially now that Amir is gone.
มีโดยเฉพาะตอนนี้นะ
You're Jade, right?
จะชื่อเจดใช่ไหม
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and
ใช่ ผมแค่อยากจะ ขอบคุณในสิ่งที่คุณทำ เพื่อผม
tell you how sorry I am for your loss.
และบอกว่าผมเสียใจกับสิ่งที่คุณสูญ เสียผมเป็น
I owe you and Amir my life.
หนี้ชีวิตบุญคุณของคุณมากเลย
Yeah, you do.
ใช่คุณพูดถูก
You want to return the favor?
คุณอยากตอบแทนบุญคุณหรือเปล่าล่ะ
Keep my dipshit brother from killing himself.
คอยดูน้อง ชายโง่ๆของฉันแล้วกัน
No explosives, Rahim.
ห้ามใช้ระเบิดด้วยลาอิม โอเค หงอยหงอย
So,
So, is that enough?
นั่นพอหรือ ยัง
Do I get to talk to Brecken now?
ผมคุยกับเบรคเคนได้แล้วยัง
first,
ก่อนอื่นไปเปลี่ยน
go change your clothes.
เสื้อผ้าผมวาง
I left some new ones for you in your room.
ชุดใหม่ไว้ในห้องของคุณ คุณอยู่ห้อง 194
You're in 194.
Something wrong with what I'm wearing?
ที่ฉันสวมมีอะไรแปลกเหรอ
You need something that fits the job Brecken wants you to do.
คุณต้องใช้อะไร ที่เหมาะกับงานที่เบรคเคนต้องการให้คุณ ทำ
Call me when you've changed.
เรียกผมเมื่อนายได้เปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ยมีชุดให้ด้วย 194 เปลี่ยนเป็นชุดนักวิ่งครับ เฮ้ย ผมเป็น runner ผมจะต้องออกจากเขาวงกตให้ได้เลย อันนี้เรื่องอะไรนะ อ๋อ นี่เหรอ ที่เก็บของผู้เล่นครับ บอกว่ามีชุด เดี๋ยว ไม่มีให้เลือกเหรอ โอ้โห ไม่ได้ซื้อ DLC อะดิโธ่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
Okay, Rahim, I'm ready.
โอเคราฮิม
Where do I find Brecken?
ฉันพร้อมแล้ว ไปหาแบ็คเคนได้ยัง ช้าก่อน 31 หากคุณมีสิทธิ์อยู่ที่นี่ เราต้องรู้ว่าคุณมีทักษะหรือเปล่าอะนะ ขึ้นไปที่โรงยิมกันเลย โอเค ขึ้นลิฟต์เฮ้ย มันอยู่ชั้นบนสุด ขึ้นไปไม่กี่ต่อเอง มันไม่ได้ให้ขึ้นลิฟต์ฮะ มันให้ขึ้นบันได เฮ้ย โอ้โห วิ่งอย่างไว เกมน่าจะมัวจัด ไม่กี่ต่อจริงด้วย 2 ชั้น ตึกนี้มี 20 ชั้นเหรอครับ
Rahim, I don't see you. Where are you?
ราฮิม ฉันไม่เห็นนายเลยนายอยู่ไหน ใกล้ๆนี่แหละ โอ้ย อะไรวะน่ะ วู้หวาดเสียว อุ้ย เดี๋ยว ใจเย็น <laughs> เอาละนายรออะไรอยู่ มาที่นี่แล้ว กด space bar ค้างไว้เพื่อกระโดดและเกาะ โอเค โอเค ไปทางนี้ครับ นายควรรู้สึกเหมือนอยู่บ้านสินะ เครนอยู่บนเครนไงล่ะ เครนอยู่บนเครน โอเค เล่นมุกคำเหรอครับ space bar เพื่อกระโดดเกาะไว้ Let's go อุ้ย ไม่มองไปข้างล่าง ไม่มองไปข้างล่าง ไป let's go อุ้ย หน้ามืด หน้ามืด วิ่งเยอะเกิน อ๋อ หน้ามืด
Welcome to our gym.
ยินดีต้อนรับสู่โรงยิมของเรา
First things first,
อย่างแรกเลย
you've got to learn how to run.
นายต้องเรียนรู้วิธีการวิ่ง
What do you mean, learn how to run?
หมายความว่าไงเรียนรู้วิธีการวิ่ง
Just do what I say, all right?
แค่ทำตามที่ผมพูดเข้าใจ
Now,
ตอนเนี้ยกระโดดลงไปด้านล่างสุดนั่นเลย
jump down to the very bottom.
โอ้โห บอกอย่ามองไปข้างล่าง
What are you, nuts? I'd kill myself.
นายบ้าหรือไง ฉันก็ตายสิ
Don't be a wimp.
อย่าที่กลัวไปหน้า
Come on, you can't be serious.
เดี๋ยว นายล้อเล่นหรือเปล่า
Watch this.
ดู และจดจำนะ เฮ้ย
Rahim!
ขาฉั น
Don't move! I'll get help!
โอ้ราฮิม พระเจ้าช่วย
I was just fucking with you.
ฉันแค่ล้อเล่น กันนาย
Son of a bitch!
What?
ไอ้
Can't take a joke?
อะไรนายรับมุกไม่ได้หรือ ไง
Come on!
เฮ้ย อย่าป๊อตเลย
Get your ass down here!
ลง มาได้แล้ว
Christ on a crutch.
อะไรวะเนี่ย ไป
Holy shit!
<laughs> เดินลงมาเฉยๆเลย
Holy shit!
โอ้ พระเจ้าช่วย
It's a rush, isn't it?
ไง ลงมาเร็วดีมะ แต่เพิ่งฉี่ราดตัวเองซะล่ะ
But don't blow your load just yet.
มีเยอะเลยล่ะ
There's more. To survive outside, you got to take advantage of the terrain.
เพื่อเอา ตัวรอดจากข้างนอกนั่น นายต้องใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศ
Most eaters suck at climbing,
ส่วนใหญ่ ก็เรื่องปีน
so the harder the terrain is,
ป่ายแล้วแหละดังนั้น ภูมิประเทศจะยากขึ้นก็ยิ่ง
the better for you.
ดีสำหรับนาย
I've got some typical situations set up for you.
ผมตั้งสถานการณ์ทั่วๆไปไว้ให้นาย แล้วมาดูว่านายจะทำตัวยังไง
Let's see how you handle them.
และจะจัดการมันยังไง ไปทางนี้เนาะ ตามทางไปน่าจะไม่หลง
บางครั้งก็ดีกว่าที่จะคลานผ่านทางต่ำและแคบ
กด อ๋อ C C C
ตัวกินทั้งหลายจะติดตามนายได้ยาก
โอเค ไปครับ โอ้ แต่หน้ามืดง่ายมากเลยอะ
Try not to slow down once you start running.
ไปครับ อย่าชะลอความเร็วข้างนอก นั่นถ้านายหยุดเท่ากับ
Outside, if you stop, you're probably dead.
ไปทางไหนก่อน เดี๋ยว ผมหลง ลาฮิมผมหลง เดี๋ยวอ๋อมันก็มีลูกศรนี่หว่า เนี่ยมันเหนื่อยอ่ะ ฮึบ โอเคครับ
ไม่เลวสำหรับมือใหม่
ไปทางนี้ครับ ไปไงต่อ ลงข้างล่างเหรอ เดี๋ยวผมอยู่ไหนก่อน อ๋อขึ้นข้างบน <laughs> โอ้โหตายอย่างเงี้ยผมเจอซอมบี้ผมตาย
เอาละขึ้นไปบนนั่งร้านนั่นแล้วอย่าตกนะเพราะแน่ใจเลยว่าไม่มีตะข่ายนั่นละของโปรดผมจับเหมือนแมวและออกแรงปีนขึ้นไปนายจะไม่รอดจากข้างนอกนั่นถึง10
โอเค
นาทีหากไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
โอเค ปึ๊บเอ้ยถึงได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ทางไหนก่อน อ๋อข้างบน ไอ้บ้ามันไปทางไหนวะ โอเค ก็
ยอดเยี่ยมมาก โอเคในเวลาทดสอบจริงแล้ว กลับไปที่เคนนั่นใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างในขณะที่นายวิ่ง
เดี๋ยว ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ทำไมเหมือนใช่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมต้องค่อยๆไป นี่ผมค่อยๆไปของแท้ โอ้โห เฮ้ย ถึงละ เฮ้ย โอ้ my
โอเคนั่นพอแล้วนายมีพรสวรรค์ธรรมชาติที่เจ๋งทีเดียวหรือไม่นายก็เคยทำมาก่อน เคยทำมาก่อนปะเนี่ย
Hardly.
อ๋อไม่
The closest I ever came to this was running track in high school.
อะที่ใกล้เคียงที่สุดคือวิ่ง ในลู่วิ่งสมัยโรงเรียนอะ
งั้นนายก็เป็นอัจฉริยะสินะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
Let's go
What
อ้าว
is happening to me?
เกิดอะไรขึ้น
เครน
Oh, shit!
เครน พูดกับฉันเกิดอะไรขึ้น
Something
อ๋อ มันมีบางอย่างผิดปกติอะไรเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
went wrong. Rahim, what just happened to me?
อ่ะเวละผมนันได้เลยว่านายมีอาการชักกระตุกครั้งแรกเอาไปว่ากลับมานี่ก่อน
โอเค เดินมาเรื่อยๆครับ ว่าแต่เคนอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่เคน <laughs> เราคือเคนเดี๋ยว หมายถึงอะไรฮิมอะ น่าจะอยู่ที่ ห้องปะ งั้นต้องลงไปข้างล่างอ้อ แค่เสียงก็เจ็บแล้วครับ
Rahim, what the fuck was that?
ราฮิมเกิดอะไรขึ้น
Does this mean I'm turning?
นี่หมายความว่าฉันกำลังจะกลายร่างหรือ เปล่า
Most likely no.
ไม่น่า จะใช่อย่างนั้นนะอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้
At least not yet.
อาการชักกระตุกเตือนว่านายติดเชื้อ
Seizures remind you that you're infected. You better go see Dr.
และนายควรไปหาดรเซเรจะดี
Zere, though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin.
กว่านะเขาจะตรวจคุณเอง อาจจะฉีดยาให้ด้วย
Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster.
ก่อนที่นายจะออกไปหาดรเซเรไปคุย กับฝ่าย
He'll gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
พลาธิการก่อน เขาจะจัดการเครื่องมือให้คุณ ทำให้คุณเดินทางอย่างปลอดภัยสวัสดิภาพ ยูฮู ไปรีบชั้นหนึ่งครับวิ่งไปฮะโอ้โหเราปากัวมาเราวิ่งไวมากบอกเลย เราวิ่งไวสุดๆ let's go อึ๊บ โอเค นี่ปะ นี่ไง
Oh, you're the new scout.
โอ้นายเป็นหน่วยโซนแนวคนใหม่ใช่ไหม
Rahim radioed me about you.
ราฮิมวอมาบอกฉันเกี่ยวกับนาย
Yeah, that's me. Name's Crane.
ฉันเองชื่อเคลน
I'm not gonna bother learning your name till you survive a few days, but here,
ฉันจะลำบากจำ ชื่อนายจนกว่าจะนายจะรอด ชีวิตสัก 2-3 วันนะนี่
this is for you.
ฉันให้นาย
By the way,
ว่าแต่
word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin.
ที่ The Tower ลือกันว่านายเป็นตัวถ่วงอีกคน ที่มาต่อแถวขออาหารหรือยาเอนทิ ซิน
By which I mean, the people here don't much like you,
ซึ่ง ก็คือฉันหมายถึงคนที่นี่ไม่ชอบนาย เท่าไหร่
but don't blame them.
แต่อย่าว่าพวกเขาเลย
It's easy to get paranoid when you're isolated.
คนเราหวาดระแวงง่ายเมื่ออยู่โดดเดี่ยว
And since somebody's jamming communications to the outside,
แล้วก็มี คน รบกวนติดต่อและสื่อสารภายนอกด้วยเลยมีความหวาดระแวงเกิดขึ้น
there's plenty of paranoia to go around.
มากมาย
Whole damn city with nobody to call for help but ourselves.
ทั่วทั้งเมืองเลย แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือ
You bring me some supplies from the airdrops, though,
อะไรเราได้นอกจากตัวเราเอง นายนำ เสบียงจากเสบียงชูชีพให้ฉันสัก
and you'll see people change their tunes in a hurry.
หน่อย แล้วนายจะเห็น ผู้คนมองนายใหม่อย่างรวดเร็ว
That shit's a game changer.
Thanks. I'll bear that in mind.
อ่ะ โอเคได้ผมจะจำ ไว้
Listen, is there anything else?
มีอะไรอีกไหม
I'm in a bit of a rush.
ผมค่อนข้างที่จะรีบ
Also,
แล้วก็หากนาย
if you're looking to get more popular, you can try helping folks.
อยากดังมากขึ้นนาย ลองพยายามช่วยเหลือผู้คนสิ ช่วยพวกเขาสัก หน่อย
Do a few favors, they might like you more.
พวกเขาอาจจะชอบคุณมากกว่านี้ ก็ได้นะ
Might even find a woman.
อาจจะได้เจอสาวสักคน
Keep you warm at night.
ให้นาย รู้สึกอบอุ่นในยามค่ำคืน
<laughs>
<laughs> อ้าวในบทมีหัวเราะของจริงไม่เห็นมีหัวเราะเลยวะ โอเค นี่คือของที่ให้มาสินะรับไปครับ อ๋อรับหมดเลยแจ๋ว เดี๋ยวนะ ใน cutscene จะให้ไม้นี่ผมไม่ใช่เหรอ อ๋อเก็บได้เลยโอเคขอบคุณครับ <laughs> รับยาเอนทิซินจากด็อกเตอร์เซเร โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปหาด็อกเตอร์เซเรขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
ออกไปข้างนอกเหรอ โอเค เจ้าคนใหม่ ระวังตัวข้างนอกนั่นนะ เราเสียคนมากเกินไปแล้ว